เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดทำ mou ว่าด้วยความร่วมมือโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลค่ะ
ณ ห้องประชุมโกเมนชั้น สาม อาคารหลังเก่า สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วย นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการ รองปลัดเทศบาลนครแม่สอด และนางสาครมูลงาม ผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลนครแม่สอด ได้ทำ mou ว่าด้วยความร่วมมือโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล กับทางสถานีตำรวจภูธรแม่สอด นำโดย พันตำรวจเอกภูเบศแสงอาราม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พันตำรวจโทชาญชัยวีระ สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และร้อยตำรวจเอกสุรพันธ์ศรีวิจัย รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ซึ่งการทำ mou ร่วมมือในครั้งนี้ มีคณะผู้บริหารโรงเรียน ในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด หัวหน้าส่วนการงาน เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ ระดับตำบล เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้ประชาชนเด็กและเยาวชน องค์กรภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยเหลือสนับสนุน เป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ป้องกันอาชญากรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้ประชาชนเด็กได้รู้เท่าทัน และสามารถป้องกันอาชญากรรม ในพื้นที่ เพื่อตอบสนองการดำเนินงานของรัฐบาล ในการป้องกันอาชญากรรม โดยมีส่วนร่วมของประชาชน และเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอด ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย